สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Internet Cafe Simulator 2 นั่นเองนะครับการจำลองเป็นเจ้าของคาเฟ่หรือว่าเจ้าของร้านเกมนั่นเองท่านผู้ชมครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศกราฟิกในเกมเนาะเกมนี้จะมีตัว map มาให้ด้วยนะครับเราสามารถเปิด map ดูได้นะนี่ครับเราจะอยู่ตรงนี้นะครับที่เป็นบ้านของเราเนาะก็จะมีสถานที่อื่นๆเพิ่มเติมนะครับผมอันนี้ครับ อันนี้ในส่วนของคาเฟ่ที่เราจะไปเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของคล้ายๆเป็นร้านขายของนู่นนี่นั่น เนาะ โอเค เราก็เปิดประตูออกไปนะครับอันนี้จะเป็นบ้านของเราเนาะ มีคนอยู่ทำไมมือ NPC แปลกๆแล้วเนี่ย โอเคปล่อยเข้าไปก่อน นี่ครับท่านผู้ชมครับมีไอเทมพิเศษด้วยนะ จัดไปสักหนึ่งปุด <laughs> มีเสียงน้ำผุดด้วย นะตื่นมาก็จัดเลยนะ อันนี้จะเป็นพวก ของ อยู่ในตัวไหมเนี่ย ไม่เห็นมีเลย เสียไปแล้ว10 เหรียญ ปิดตู้เย็น โอเคประมาณนี้เดี๋ยวทีนี้เราจะไปที่ร้านเราเนาะ นี่ออกมาแล้วนะครับมันมีการกดลิฟต์แบบนี้ด้วยนะ เรากดเรียกลิฟต์ปุ๊บ แล้วก็รอ คือลิฟต์มันจะไม่ได้เปิดเลยนะคือเราต้องรอ ถือว่าใช้ได้อยู่นะ นี่ เวลาจะลงก็กดนี่ครับชั้นหนึ่ง มี2ชั้นนะชั้น1กับชั้น2 <laughs> แล้วนี่เอาเวลาที่ลงลิฟต์ด้วยนะครับนี่ จะเป็นแบบนี้เลยนะมีการกระตุกเล็กน้อยนะครับ อันนี้ออกมาโลกภายนอกแล้ว นมใครอ่ะกินได้ไหมเนี่ย <coughs> ไมโครเวฟ โอเค เราเปิดแล้วนู้นอันนู้นจะเป็นคาเฟ่เรานะครับที่เราจะต้องไปทำการเปิดร้านนั่นเองคุณผู้ชมครับช่วงแรกก็จะเป็นการทำความสะอาดนู่นนี่นั่นนะ เรามาที่คาเฟ่เราเลย ปึ๊บ นี่ก็จะเป็นการทำความสะอาดเนาะการทำความสะอาดก็เหมือนเดิมนะจับไม้ถูพื้นนะผมว่า น่าจะเหมือนเดิมแล้วก็ทำการถู เดี๋ยวกดผิด กดจับก่อนแล้วก็ทำการถู นี่ทำการถูทีละชิ้นน่ะ มันก็ไม่ได้ยากหรอกแต่ว่าเราต้องให้เป๊ะ พอเป๊ะแล้วมันก็จะโอเคแบบนี้แหละ โอเคครับผมสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะจริงๆมันจะมีตัวภารกิจนะตรงนี้ถ้าอ่านไม่ออกใช้ตัวแปลก็ได้หรือว่า ทำตามสัญชาตญาณของเรานะครับ เราต้องจัดโต๊ะสิแล้วก็หยิบโต๊ะขึ้นมาเนาะ <coughs> แล้วก็วางมันจะมีคำสั่งวางนะครับถ้าเราไม่กดใช้คำสั่งวางแบบเนี้ย เวลาที่เราจับมาครับสมมติว่าเราจับมาปุ๊บเราใช้คำสั่งโยนแบบเนี้ยมันจะโยนทิ้งลงไปเลยนะเนี่ยมันจะเป็นการโยนไปแบบนี้แต่ถ้าใช้คำสั่งที่เป็นรูปมือนะครับมันจะวางมันจะเลือกที่วางได้ เนี่ยมันจะ perfect มากแล้วกดวาง ต่อมานะครับเราก็เอาตัวเก้าอี้ไปวาง เหมือนกันนะครับกดรูปมือ นี่ ค่อนข้าง perfect แล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันจะมีสวิตช์ไฟด้วยนะ ถ้าไม่เปิดก็จะไม่สามารถใช้ส่วนของตัวเขาเรียกอะไรคอมพิวเตอร์ได้ นี่จะเป็นคอมพิวเตอร์ของเราเนาะ โอเคครับผมหลังจากที่เราเปิดในส่วนของตัวไฟฟ้าตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้มาที่คอมพิวเตอร์เนาะ ปึ๊บแล้วก็ทำการกดเปิดเครื่องนะครับ มันจะมีปุ่มเปิดอยู่ด้านขวามือตัวนี้นะครับ นี่ทำการบูตนะ มีเสียงเครื่องคอมด้วยนะ ดังตึ๊ดๆใครที่ใช้คอมอยู่นะครับ ก็จะคุ้นหูคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะ ทีนี้นะครับเราเข้ามาแล้วเนาะ ตัวภารกิจด้านบนเนี่ยครับเขาบอกว่าให้เราไปที่ shop นะครับไปที่ www แล้วก็ไปที่ shop นะครับ นี่ปกติจะมี Amazon หรือ Amazon นะครับ อันนี้จะเป็นC Store นะครับ แต่ว่ารูปไอคอนมันใช่เลย <laughs> ประมาณนั้นนะเราเปิดขึ้นมานะครับ ตอนนี้เรามีเงินอยู่ประมาณ 1,990 เหรียญนั่นเองท่านผู้ชมครับ ก็น่าจะเลือกซื้อในส่วนของตัวไอเทมเนาะ นี่ เดี๋ยวเราซื้อเกี่ยวกับตัวคอมก่อน เอากี่เหรียญดีล่ะ ผมว่าโอ้โหคอมสัก มีตังค์ไม่ได้เยอะมากนะ สัก600แล้วกัน เอาตัวนี้นะ เดี๋ยวเราแอดไปในตะกร้าก่อนนะครับ แอร์ไม่ติดนะครับเล่นเกมอื่นๆยังไม่เอานะครับอันนี้จะมีพวกสามารถเปิดพวก gameplay พวก PS5 นะครับนี่ PS5 ก็มี นะอันนี้ PS1 ใช่ไหม น่าจะใช่แหละ พัดลม จะพัดลมไปหนึ่ง แอดไป เก้าอี้ gaming ไม่ต้องนะครับนี่ gaming ของเราคืออันนี้คือมัน the best อยู่แล้วนะเราไม่ต้องจำเป็นต้องเปลี่ยนนะท่านผู้ชม <laughs> จอยยังไม่ใช้นะครับอาจจะต้องคีย์บอร์ดนะครับเอาราคาถูกไปแล้วกัน เอาตัวนี้แล้วกัน200มันมีคีย์บอร์ดเดียวใช่ไหมเนี่ย ตัวนี้ ไฟใช่ไหม ไฟหรือไม่ล่ะนี่ไฟดิ เอาตัวนี้ จอนะครับเอาดีขึ้นมาหน่อย ตังพอไหมเนี่ย เมาส์นะครับ120แล้วกันเดี๋ยวเราดูกันนะครับตังไม่พอเราจะเอาอย่างอื่นออก โอเค อันนี้แล้วกัน โต๊ะไม่ต้องสั่งเพิ่มแล้วนะครับ ทีวีไม่เอาเนาะ VR เรายังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับเราไปดูที่ตะกร้านะทั้งหมด7 ชิ้นไม่ใช่7ชิ้น <laughs> ลิ้นพันกันเฉยเลยพอติดทีเดียวโอเคทีนี้เรากดชำระเงินเรียบร้อยนะครับสั่งของเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราปิดร้านก่อนแล้วกันท่านผู้ชมครับเฮ้ยมีของมาส่งแล้วเหรอ นี่ไง กำลังจะปิดร้านเลยมันมากับอูฐนะนู่นเห็นปะอูฐส่งของนะตอนแรกผมจะกลับบ้านแล้วนะเราจะกลับห้องพักเราแล้วนะครับ นี่ เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะ ขนเข้าไปเลยนะครับเอาไปตั้งที่โต๊ะคอมเนาะ นี่ครับ ได้ไหมเนี่ย หรือว่าถ้าสั่งผิดมานี่ฮาเลยนะ โอเค ได้มาแล้วนะครับ นี่อันนี้จะเป็นเคสนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ อันนี้อะไรล่ะ ไฟ ติดแค่ตรงนี้แหละ เจ้าของร้านไม่ต้องใช้นะครับ เปลือง โอเค โอ้โห ใส่มากล่องโคตรใหญ่เลย แค่นี้นะ อ่ะ วางไป เหลืออีก2กล่องไอ้3กล่อง ทำไมมันทำกล่องไม่สมดุลเลย <laughs> คีย์บอร์ด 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 วางได้นะ วางได้แบบนี้นะครับ โอ้โห มันเป็นแบบ advance อีกแล้ว เหลือจะเชื่อเลย อ่ะ เมาส์ พัดลม โอเคครับผม ถ้าสมมติว่าเขาเรียกอะไร ถ้าสมมติว่าเราแบบไม่กลับบ้านมาพักผ่อนเลย นะครับผม มันก็จะเกิดเรื่องแบบนี้ เราโดนส่งกลับบ้านอัตโนมัตินั่นเองท่านผู้ชมครับ ก็คือ เหมือนคล้ายๆพวกเกมเอาชีวิตรอดที่แบบพลังงานหมดหิวนะครับ แล้วก็จะสลบไปเนาะ แต่อันนี้โดนส่งกลับบ้านเลย มาเกิดใหม่ แต่ของในร้านก็จะยังอยู่เหมือนเดิมแหละ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ายังอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้เราทำร้านจนดึกนะ จริงๆต้องดูเวลาด้วยนะว่ากี่โมงนะครับ ประมาณสักทุ่มนึงอะไรแบบเนี้ย คนกลับบ้านได้แล้วนะ เพราะว่าเวลาในเกมมันเดินค่อนข้างเร็ว เนาะ เราไปที่ร้านเราก่อน คาเฟ่เราปิดอยู่หรือเปล่า ประตูคาเฟ่น่าจะยังเปิดอยู่มั้ง เนี่ยมันจะมี พวก status ต่างๆเนี่ย พวกหิวอาหารนู่นนี่นั่นนะครับ นี่อันนี้จะเป็นโต๊ะคอม ที่เราวางไว้ มันค่อนข้าง perfect แล้วแหละ ที่เหลือก็อาจจะต้องรอลูกค้ามาเล่นนู่นนี่นั่นนะครับ เดี๋ยวมันขาดอะไรวะ หรือว่าเราซื้อจอมาผิด เดี๋ยว เนี่ยเราต้องต่อให้ครบ เหมือนจอที่เราซื้อมาไม่ใช่เหรอ เอาเฮ้ย คอมระเบิด ลูกค้ามาเล่นแล้วคอมระเบิด <laughs> เฮ้ย เราแค่ยกจอขึ้นมาเองนาย งี้ได้เลยเหรอ เฮ้ย มีงี้ด้วยเหรอ โอเวอร์มากเลย จบแล้วท่านผู้ชมครับ ร้านเจ๊งแล้วถ้าแบบเนี้ย เดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้กัน จริงๆมันเหมือนมันต่อไม่ครบอะครับ อาจจะซื้อจอมาผิดหรืออะไรแบบนี้แล้วกันเนาะ อาจจะต้องไปลองไปซื้อใหม่ เอาเป็นว่าใครที่สนใจ Internet Cafe Simulator 2 ลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ